ความคิดเชิงระบบของสุขภาพหนึ่งเดียวคืออะไร การคิดเชิงระบบในบริบทสุขภาพหนึ่งเดียวนั้น หมายถึง กระบวนการความคิดในสมองที่มองปัญหาอย่างเชื่อมโยงกันระหว่าง คน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม โดยมองปัญหาที่เป็นห่วงโซ่กันในภาพรวมค่ะ
ทำอย่างไรให้เป็นความคิดเชิงระบบสุขภาพหนึ่งเดียว หนึ่ง กำหนดประเด็นปัญหาให้ถูกต้องและชัดเจน สอง ระบุตัวแปรหรือปัจจัยทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง พร้อมจัดหมวดหมู่คน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม สาม กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาแบบองค์รวม คำนึงถึงตัวแปรหรือปัจจัยทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง สี่ พิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้และสามารถปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม ห้า จัดลำดับกิจกรรมการแก้ไขปัญหาและดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอน
ตัวอย่างการแก้ไขปัญหาโดยความคิดเชิงระบบนะคะ ก็คือเบลล่าค่ะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือ เบลล่าเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนๆที่น้ำตกแห่งหนึ่ง ระหว่างทางได้แวะเข้าเดินตลาดของชุมชน และซื้อของมารับประทาน จากนั้นเบลล่าและเพื่อนๆเดินทางต่อจนไปถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมีค้างคาวอาศัยอยู่ เบลล่าได้ขอเพื่อนๆเข้าไปดูภายในถ้ำ หลังจากนั้นเธอตกใจฝูงค้างคาวและวิ่งออกมา จากนั้นเธอก็เดินทางต่อไปเล่นน้ำตก และกลับบ้านมาพบว่าเธอมีอาการป่วยค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะกำหนดปัญหา หลังจากไปเที่ยวในชุมชนแห่งหนึ่ง เบลล่าเกิดอาการป่วยอย่างหนัก สาเหตุของการป่วยของเบลล่าคืออะไร
ขั้นที่สอง ตัวแปร ปัจจัยที่คาดว่าทำให้ป่วยมีสามปัจจัย ได้แก่ หนึ่ง ปัจจัยจากสิ่งมีชีวิต ฝูงค้างคาวภายในถ้ำ เพราะในตัวสัตว์อาจมีเชื้อโรคเฉพาะและอาจไปกินพืชที่มีสารยาฆ่าแมลง คนที่เดินตลาด เพราะอาจติดเชื้อโควิด สิบเก้า สอง ปัจจัยจากสภาพแวดล้อม น้ำตกธรรมชาติ เพราะน้ำตกอาจมีสัตว์ลงมาเล่นน้ำหรือกินน้ำ อาจนำเชื้อโรคมาได้ ภายในถ้ำ เพราะในถ้ำมีมูลค้างคาว อาหาร เพราะอาจมีสารเคมีทางการเกษตรเจือปน สาม ปัจจัยจากอาหาร อาหาร เพราะอาจมีสารเคมีทางการเกษตรเจือปน ตลาดภายในชุมชน เพราะเป็นแหล่งผู้คนแออัดอาจมีเชื้อโควิด สิบเก้า
ขั้นที่สาม แก้ไขปัญหาที่ปัจจัย ดำเนินการแก้ไขอย่างเป็นขั้นตอน ดำเนินการแก้ไขตามปัจจัย ดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยจากสิ่งมีชีวิต สอง ปัจจัยจากสภาพแวดล้อม สาม ปัจจัยจากอาหาร
ขั้นที่สี่ แก้ไขปัญหาอย่างเป็นไปได้และเป็นรูปธรรม หนึ่ง กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคที่เข้มงวด สอง กฎระเบียบในการเข้าสถานที่ สาม จัดตั้งเขตสงวนสำหรับสัตว์ป่า สี่ การตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหาร ห้า กฎหมายควบคุมการค้าขายปริมาณยาฆ่าแมลงในพืชผล
ขั้นที่ ห้า การจัดลำดับกิจกรรมแก้ไขปัญหา มีทั้งหมดดังนี้ หนึ่ง ควรมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความสะอาดและถูกสุขอนามัยของอาหารก่อนนำมาขายทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ สอง เมื่อเข้าตลาดควรสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนเข้า ทาเจลแอลกอฮอล์ และเว้นระยะห่าง สร้างรูปแบบการตั้งร้านแบบเป็นวงกลม หันหน้าออก และให้คนเดินวนซื้อ โดยเว้นระยะห่างเป็นแถวตอนเดียวค่ะ สาม จำกัดสถานที่ระหว่างคนและสัตว์ โดยจัดตั้งเป็นพื้นที่หวงห้าม หากไม่ปฏิบัติตาม จะดำเนินคดีตามกฎหมาย และห้ามเข้าพื้นที่เป็นเวลากว่า ห้า ปีค่ะ สี่ ตั้งกฎหมายปริมาณค้าขายยากำจัดวัชพืชและสารเร่งผล ต่อพื้นที่ของสวน ไม่ขายตามความประสงค์ของผู้ซื้อนะคะ และสุดท้าย รณรงค์การใช้สารธรรมชาติแทนสารเคมีในกิจการทางการเกษตรค่ะ